การนำบอนสีมาปลูกในกระถางใหม่เพื่อเป็นการพักฟื้นนะคะ ควรจะปลูกในกระถางที่ค่อนข้างเล็กกว่าตัวบอนสีนะคะ สาเหตุเนื่องมาจากนะคะ เราจะคอยดูระบบรากเขานะคะ ว่าเขาจะมีการเดินรากดีหรือเปล่านะคะ ถ้าเราปลูกในกระถางเล็กแบบนี้นะคะ ถ้าเมื่อรากเขาเดินดีนะคะ ทุกคนถ้ารากเขาเดินดีนะคะ เขาจะทะลุกระถางเร็วนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่บ่งชี้ได้ว่าเขารากเดินแข็งแรงแล้วเราสามารถนำย้ายเขานะคะ ไปปลูกในกระถางใหญ่ได้เลยนะคะ เนื่องจากเวลาเราปลูกลงไปเราจะไม่เห็นรากเขาใช่ไหมคะ ส่วนมากกระถางเพาะนะคะ จะเป็นกระถางทึบนะคะ ทุกคนกระถางสีดำกระถางเพาะทึบทั่วไปนะคะ แต่ที่บ้านสวนสวยนะคะ จะใช้เป็นแก้วแบบนี้นะคะ แก้วน้ำเบอร์ 4นะคะ เท่ากับกระถาง 4 นิ้วนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นแก้วเหมือนแก้วใส่ขนมใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน สวนสวยจะนำมาปลูก ต้นไม้นะคะ เป็นกระถางเพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อดูระบบรากเขานะคะ ถ้ารากเขาเดินดีนะคะ รอบข้างกระถางก็จะมีรากนะคะ เสร็จแล้ว ถ้ารากเขาเดินดีนะคะ เขาจะทะลุกระถางไวนะคะ ตัวนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำไมเราต้องใช้กระถางเล็กในการเพาะนะคะ เพื่อเราจะได้สังเกตรากของเขาได้นะคะ ว่าเขาเดินดีหรือยังนะคะ เราไม่มีทางรู้ได้เลย เพราะว่ารากเขาอยู่ใต้ดินนะคะ เราก็ต้องใช้วิธีนี้นะคะ เพื่อการดูนะคะ ถ้ารากเขาเดินดีทะลุถึงก้นกระถางหรือว่า เดินออกมาจนถึงขอบกระถางให้เราได้มองเห็นแบบนี้นะคะ เราก็ จะรู้ได้เลยค่ะว่าเขาน่ะ รากเดินดีแล้วนะคะ เราสามารถย้ายเข้าไปปลูกในกระถางที่ใหญ่ที่เป็นดินเพาะไอ้ที่เป็นดินปลูกนะคะ ที่เราสามารถผสมสารอาหารไว้ได้อย่างมากมายนะคะ เพียงพอต่อความต้องการของเขานะคะ ที่จะดูดซึมไปใช้ในการเจริญเติบโตต่อไปค่ะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่สวนสวยนำมาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ว่า เวลานำ ต้นบอนสีของเรานะคะ ที่เกิดอาการหยุดการเจริญเติบโตหรือว่าต้นอ่อนหรือว่าต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเรานำมาลงกระถางเพาะนะคะ ให้เราใช้กระถางที่ค่อนข้างเล็กนะคะ เนื่องจากเราจะดูระบบรากเขานั่นเองค่ะ ถ้าระบบรากเขาเดินดี เขาจะเดินทะลุกระถางเร็วนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจสวนสวยด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีเคล็ดลับดีๆมาฝากอีกเช่นเคยจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ